ครับก็ขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาทั้งสองท่านนะครับ ท่านพลเอกวสันต์สุริยมงคลนี้ท่านบอกว่าท่าน เป็นลูกผู้ใหญ่หลานกำนัน ไอ้ผมนี่ก็เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน แต่ผมเป็นคนสัตหีบนะครับ ครับเป็น เป็นลูกผู้ใหญ่แต่ไม่ใช่หลานกำนัน เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านเฉยๆ อยู่ที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ ตรงหน้าวัดนาจอมเทียน แถวแถวไอ้แฮมเบอร์เกอร์ที่จอมเทียนนะครับ แถวนั้นนะครับแต่ มีที่เยอะนะครับแต่ ตอนหลังขายไปหมดแล้ว ขายไปก่อนที่มันจะที่แพงครับน่าเสียดายจริงๆนะ อันนี้วันนี้ผมก็ จะมาคุยให้พวกเราฟังนะครับว่า หน้าที่และอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ จริงๆถ้าเรา ถ้าเราคิดคร่าวๆนะ ถ้าคนที่ยังไม่ได้ไปอ่านกฎหมายกฎหมายเนี่ย ที่เห็นเห็นอยู่สี่ปีเนี่ยก็ หน้าที่หลักก็คือการพิจารณาและกลั่นกรองกฎหมาย นะครับ หน้าที่ที่สองก็คือ การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็หน้าที่ที่สามก็คือ การพิจารณาให้ความเห็นชอบองค์กรอิสระ ครับพวกศาลรัฐธรรมนูญพวกกรรมการปปช กกต ผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิมนุษยชนพวกเนี้ย ก่อนที่จะไปเข้าทำงานเนี่ย เขาต้องไปสมัครกับกรรมการสรรหาแล้วก็ต้องผ่านความเห็นชอบจาก สมาชิกวุฒิสภาครับ แล้วก็หน้าที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่ง ซึ่งสสนี่เขาก็พยายามจะแก้ รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแก้เป็นรายมาตรา เขาพยายามมาเยอะแล้วมาหลายครั้งนะครับในช่วงสี่ปีเนี่ย แต่ก็สำเร็จครั้งเดียว สำเร็จครั้งเดียวนะครับ ใครใครพอรู้บ้างว่าเขาสำเร็จอะไร กกตคงรู้ ใครรู้บ้างช่วยตอบหน่อย หรือว่าไม่รู้ยังไม่รู้ <laughs> เขาแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ คือเขาแก้รัฐธรรมนูญน่ะ พระรัฐธรรมนูญมันแก้ยาก ต้องใช้เสียงสวตั้งแปดสิบสี่คนน่ะ เสนอมาทีไรก็ไม่ครบแปดสิบสี่อ่ะเนี่ยสามคนนี้ก็ไม่เคยเห็นชอบเลย เคยเห็นชอบอยู่ครั้งเดียว <laughs> ครับจาก บัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบ นะครับ พอแก้รัฐธรรมนูญอันเนี้ยมันก็จะแก้จำนวนสสนะครับ ตอนนั้นมันเท่าไหร่สี่ร้อยใช่ไหม เหลือร้อยห้าสิบอะไรแบบนี้นะ เขาแก้อันนี้อันเดียวที่แก้ได้ ครับแก้ไปแก้มาก็เข้าตัวไทยนู่นอยู่ข้างบนนู่น สูงสุดนะครับ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด นะครับในการปกครองประเทศ บทบัญญัติของกฎหมายกฎระเบียบอะไรที่ขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นอันใช้บังคับไม่ได้นะครับจากรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมีพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญ สิบฉบับนะครับ อันนี้มัน มันมีไหมไอ้ ไอ้ที่แผ่นฉายที่เป็นของผมมีไหม อันนี้ บางทีบรรยายไปมันไม่ตรง ครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญสิบฉบับนะครับ ที่รองลงมาจากรัฐธรรมนูญ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่รัฐธรรมนูญเนี่ย ร่างขึ้นมาใหม่หรือถูกปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย คือในจอไม่มี นะครับ ตราบใดที่รัฐธรรมนูญทำใหม่เนี่ยเขาต้องมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญขึ้นมาทุกครั้ง ครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเช่นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสส พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสว เนี่ยไอ้ที่ตอนบ่ายกกตจะมาคุยให้เราฟังคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับแล้วก็จะมีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย ผู้ตรวจการแผ่นดิน ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญทั้งสิบฉบับนะครับมีสิบฉบับ ทีนี้ การ พิจารณาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะมันต้องทำในที่ประชุมร่วมรัฐสภานะครับ ประชุมร่วมรัฐสภาก็คือ มีสสห้าร้อยมีสว สองร้อยห้าสิบนะครับรวมเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบคนนะครับ ปัจจุบันนี้เวลาประชุมร่วมเนี่ย เราต้องมาประชุมที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะมันเป็นอาคารมันเป็นตึกใหญ่ มันมีที่นั่งมากกว่า ห้องประชุมวุฒิสภามันแยกกันอยู่นะครับใครที่เคยไป อาคารรัฐสภาเนี่ยบางที บางทีอย่างพวกผมไปบ่อยๆก็ยังห้าปีแล้วก็ยัง ก็ยังเดินหลงหลงอยู่นะ เออเดินหลงอยู่นะ ถ้าบอกว่าประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยให้ไปเนี่ย บางทีก็เดินหลง นะครับจนจนจะหมดวาระแล้วก็ยังหลงอยู่ <laughs> นะ พรบประกอบรัฐธรรมนูญสิบฉบับเนี่ย ถ้ามีการแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ต้องพิจารณาให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบวัน เนี่ยเห็นว่าวันที่ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยเขาจะ เขาจะยื่นญัตติ นะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ ให้มีสสรนะครับ ให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่นะครับวันที่ยี่สิบเก้านะ จริงๆแล้วจริงๆก็จะหมดสมัยประชุมแล้ววันที่เก้าเมษายนจะหมดสมัยประชุมแล้วนะครับก็ ก็ท่านก็ถือโอกาสมา เสนอเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมว่ามันไม่ผ่านหรอกครับ นะครับ เพราะไงมันก็ไม่ผ่านครับ ทีนี้ผมจะผ่านไปนะครับพรปเขาเรียกพรปนะ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยสิบฉบับเขาเรียกย่อๆว่าพรป นะครับ ทีนี้ที่ผมจะพูด